คุณผู้ชมครับในคลิปนี้นะครับ ผมอยากถามคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมนะครับที่บ้านมีต้นมะนาวหรือเปล่า ถ้าคุณผู้ชมที่บ้านมีต้นมะนาวนะครับ ดีเลยนะครับ ในคลิปนี้จะตอบโจทย์ ผมจะพาทุกคนนะครับ มาทำสิ่งง่าย ๆนะครับ ไม่ยากนะครับ คือการเสียบยอดนะครับ ต้นส้มจี๊ดจะพาไปดูออกหมากทั้งปีออกหมากดกนะครับ เพื่อให้ต้นมะนาวของคุณมากกว่าต้นมะนาวใช่ไหม ซึ่งอุปกรณ์เนี่ยก็มีแค่เชือกฟางอย่างเดียวนะครับ มีวิธีทำพร้อมตัวอย่างและวิธีกับเก็บพันธุ์ยังไงนะครับ เดี๋ยวไปเริ่มต้นกันเลยครับ และการขยายพันธุ์แบบชำด้วยนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมคือต้นส้มจี๊ดนะครับ อย่างที่บอกต้นส้มจี๊ดจะมีคุณสมบัติที่ดีนะครับ สามารถกินได้ด้วยนะครับ รสชาติเปรี้ยว ถ้าเราเอาไปปั่นเป็นน้ำปั่นเหมือนน้ำส้มนะครับ จะมีรสชาติที่อร่อยมากนะครับ พอเราดึงความหอมความเปรี้ยวจากต้นส้มจี๊ดนะครับ และไปผสมกับน้ำเชื่อมนะครับ ผมเคยทำกินแล้วนะครับ อร่อยมาก ในขั้นตอนนี้นะครับ ถ้าคุณมีมะนาวหลายสายพันธุ์นะครับ ยังสามารถนำมะนาวตัวอื่นนะครับ มาเสียบกันได้อย่างเช่น คุณมีมะนาวพื้นบ้านอยากเสียบแป้นพิจิตรก็มาเสียบได้ คุณมีแป้นพิจิตรอยากเสียบแป้นลำไพอโลชาอะไรต่างๆนะครับดอกพิเศษนะครับ หรือแม้แต่กระทั่งตาหิติไร้เมล็ดนะครับ มาเสียบกับพันธุ์ที่มีเมล็ดก็ได้นะครับ เป็นการฝากกิ่งนะครับ ฝากเลี้ยงนะครับเห็นดกมากนะครับ ดกแล้วยังไม่พอนะครับ ก็ยังมีดอกนะครับ แล้วก็ยอดใหม่ออกมาอยู่เรื่อยๆนะครับ ให้เราได้เชยชมชื่นชมนะครับ หลังจากที่เรานะครับไปตัดกิ่งนะครับ พันธุ์ของเราไม่ว่าจะเป็นส้มจี๊ดหรือต่างๆที่บอกแนะนำไปนะครับ หรือว่ากิ่งพันธุ์ที่คุณอยากเสียบยอดนะครับ ก็คือจะได้แบบนี้นะครับ สามารถนะครับ ช่วงบน สามารถนำไปชำเป็นต้นใหม่ได้นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับนำไปเสียบยอดนะครับ ในวันนี้ ก็รีออกเลย ในการชำนะครับ แนะนำให้เหลือใบอยู่นะครับ อยู่บ้างนะครับ ไม่ต้องเยอะมาก ส่วนอันไหนที่เป็นตาดอกตายอดนะครับ สามารถเด็ดทิ้งได้ก่อนเลย เดี๋ยวเขาจะแตกมาใหม่ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ ส่วนด้านบนนี้เราจะแบ่งไว้สำหรับเสียบยอดนะครับ ก็ สังเกตว่าจะมีข้อตาตรงนี้นะครับ ส่วนใหญ่รากจะออกได้ดีนะครับ ก็ ตัดใต้ข้อตามานิดนึงนะครับ แบบนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น กิ่งพันธุ์นะครับ ที่นำไปเสียบนะครับ สามารถเสียบได้ ตัวนี้น่าจะเสียบได้อยู่2อันนะครับ ก็1ตา2ตานะครับ แล้วก็ตัด ตรงนี้ ตัวนี้ก็เวลาเราเฉือนลงมานะครับ เปิดปากกิ่งเพื่อเสียบเนี่ย ก็คือจะได้1ตา2ตาตรงนี้ ส่วนนี้ก็1ตา2ตานะครับ แล้วก็กรีดลงมาก็ได้2ตาแบบนี้ แล้ววิธีการเก็บถ้าเรายังไม่ได้ ไปเสียบยอดหรือการชำในตอนนี้นะครับ ให้เรานำแบบนี้ ใส่กลับแบบนี้นะครับ ห่อใส่กระดาษหนังสือพิมพ์ก็ได้นะครับ ห่อไว้เลย แบบนี้นะครับสำหรับใครที่ไปบ้านญาติอุ้ยสวยจังเลยอยากได้ก็มาเก็บนะครับอันนี้เลยมาบอกวิธีการเก็บนะครับเก็บยังไงนะครับ มันถึงนำไปขยายพันธุ์ต่อได้นะครับนำถุงพลาสติกนะครับ แล้วก็นำกระดาษที่เราห่อมาสักครู่ใส่ไปอีกหนึ่งชั้นนะครับ แบบนี้ แล้วก็รัดปากถุง นี่นะครับไม่ให้อากาศเข้าไปนะครับแล้วต่อมาก็เป็นกระติกน้ำเนาะคุณก็ใส่น้ำแข็งลงไปแบบนี้ แล้วก็วางไว้ด้านบนแบบนี้นะครับ มันก็เหมือนว่าเราเก็บไว้ในตู้เย็นนะครับเป็นการจำลองเวลาออกภาคสนามเวลาไปไกลๆนะครับยังไม่สามารถที่จะขยายพันธุ์ได้เลยในตอนนั้นนะครับอันนี้ก็คือเป็นวิธีการที่เราจะเก็บพันธุ์นะครับเพื่อขยายพันธุ์ต่อได้หวังว่าจะได้ความรู้และประโยชน์นะครับถ้าชอบคลิปนี้แชร์เดี๋ยวผมพาไปเสียบยอดด้วยฟางนะครับแล้วก็วิธีการชำต้นส้มจี๊ดนะครับซึ่งชำได้ง่ายๆนะครับ ตอนนี้นะครับเราว้ามาถึงต้นที่เราจะเสียบนะครับต้นนี้ก็คือเป็นมะนาวพื้นบ้านนะครับก็จะมีหมากติดอยู่บ้างแต่ไม่เยอะนะครับข้อเสียก็คือมันจะมีช่วงพักต้นนะครับเขาจะไม่ติดหมากตลอดทั้งปีนะครับ เราจึงกลัวเสียโอกาสนะครับเราก็นำ สายพันธุ์ต่างๆมาสามารถเสียบได้นะครับหรือว่าพวกแป้นลำไผ่แป้นอะไรอย่างเงี้ยที่เขาสามารถออกได้ทั้งปีเนี่ย เราก็นำมาเสียบเขาได้นะครับผมจะเลือกเป็นยอดที่ตั้งขึ้นนะครับชี้ขึ้นแบบนี้ แบบนี้ อุปกรณ์นะครับมีแค่ไม่กี่อย่างนะครับมีถุงพลาสติกนะครับไว้ครอบกิ่งพันธุ์นะครับฟางมีดแล้วก็กิ่งพันธุ์ที่เรานำมาเมื่อกี้นะครับนำออกจากถังน้ำแข็งเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็ทำการ นะครับเลือกยอด นี่ครับผมเลือกเป็นยอดนี้ซึ่งผมเลือกได้แล้วนะครับ กิ่งเนี่ยสังเกตว่า วันนี้จะเสียบให้ดูนะครับกิ่งที่ใช้คนละขนาดนะครับ สามารถเสียบกันได้นะครับแบบนี้ อันนี้ถ้ามีกรรไกรตัดกิ่งนะครับก็แค่ตัดให้เสมอปากแค่นั้นเองผมไม่มีนะครับผมเลยใช้ มีดนะครับได้เหมือนกัน แบบนี้นะครับ แล้วทีนี้นะครับให้ดูใกล้ๆเลยใครที่ทำไม่เป็นนะครับทำตามคุณจะได้เลยนะครับ จับอย่างนี้นะครับ ปึ๊บหนึ่ง ยาวๆนะครับยาวกว่านี้เลย ยิ่งยาวยิ่งดีนะครับ แต่ยาวเวอร์แล้วกัน นี่ครับ นี่นะครับ เราก็จะได้ ริมแบบนี้นะครับเพื่อไปเสียบกับกิ่งนี้นะครับ แล้วทีนี้ก็กิ่งใหญ่กว่าเราก็แค่ผ่า ลงมาเลย นะครับ แล้วก็วัดว่า ปากแผลที่เราเปิดนะครับให้ลึกเท่าๆกัน นี่นะครับ แบบนี้ใกล้เคียงกันแล้วก็พอแล้วก็เสียบลงไป ถ้าในกรณีที่กิ่งพันธุ์ไม่เท่ากัน ให้คุณผู้ชมนะครับ ให้กิ่งพันธุ์ท่อนเล็กเนี่ย ไปชิดฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ กับกิ่งพันธุ์แบบนี้เห็นไหมครับ จะชิดด้านนอก ด้าน นี่ครับขวามือของผมนะครับ แบบนี้ แล้วหลังจากนั้นทำยังไง ก็แค่นำฟางนะครับ นำฟางมาพัน เดี๋ยววันนี้จะให้ดูตัวอย่างด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ เสียบยอดนะครับ หรือว่าการ ชำก็แล้วแต่นะครับ ก็จะมีตัวอย่างให้ดูนะครับ ว่าทำแบบนี้แล้วสำเร็จนะ ไม่ใช่ว่ามโนทำขึ้นมานะครับ ทำมาหลายครั้งแล้วนะครับ ก็เลยอยากขยายความรู้นะครับ เรื่องง่ายๆนะครับ ให้คุณผู้ชมได้ลองไปทำดู <coughs> ดีกว่าให้มะนาวนะครับ บางสายพันธุ์เนี่ยไม่ค่อยออกหมากเนี่ย ก็ยังมีหมากส้มจี๊ดนะครับ ให้เราเห็นนะครับ เป็นการประดับบ้านนำไปกินก็ได้นะครับ และอีกทั้งนะครับ ต้นส้มจี๊ดยังเป็นพืชที่เป็นสิริมงคลนะครับ ตามความเชื่อนะครับ เพราะหมากเขานะครับ เป็นสีเหลืองทองนั่นเอง เวลาตอนที่เขาสุก เหมือนความอุดมสมบูรณ์นะครับ ที่แน่ๆก็กินได้นะ เอาไปปั่นน้ำอร่อยมาก แบบนี้นะครับ ก็เสร็จ เห็นไหมครับ คุณผู้ชมก็เห็นว่า ทำไม่ได้ยากนะครับ ผมก็ทำแล้วก็ถุงพลาสติกครอบแบบนี้ แล้วก็ใช้ สวมเข้าไปนะครับ เพื่อไม่ให้อากาศเข้า ไม่งั้นเขาจะไม่ติดนะครับ ถ้าไม่ทำแบบนี้ ไม่งั้นกิ่งพันธุ์ก็จะเหี่ยวไปเลยนะครับ ปื๊บนะครับ มัดไว้ แค่นี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการเสร็จนะครับ ก็ทำให้ดูนะครับ แบบรวดเดียวจบเลย สามารถทำตามได้เลยนะครับ พอเสร็จแล้วหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ก็รออีกประมาณ1เดือนนะครับ เขาก็จะติดนะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมพาไปดูนะครับ ตัวอย่าง ที่ติดแล้วนะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ มะนาวพื้นบ้านก็จะมีติดลูกบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับเยอะนะครับ พอได้กิน อันนี้ก็เก็บกินเรื่อยๆนะครับ ตัวนั้นอีกลูกนึง ก็อาจจะไม่ดก แต่ว่าถ้าเราทำแบบนี้ก็ทำให้ต้นเขามีคุณค่ามากขึ้นนะครับ ด้วยการเสียบยอดครับ หลังจากที่เราเสียบได้ประมาณ1เดือนนะครับ ด้วยฟางเห็นไหมครับ ด้วยฟาง ก็จะมีกิ่งเล็กๆออกมานะครับ แตกยอดออกมาแบบนี้ เห็นไหม แรกๆก็ไม่ได้มียอดเหมือนกันนั่นแหละครับ แล้วก็ ให้เราเจาะรูเล็กๆก่อนนะครับ เพื่อปรับสภาพอากาศจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือเจาะไว้ผ่านไปประมาณสัก1สัปดาห์ พอครบ1สัปดาห์นะครับ ผมก็ ดึงถุงออกมาแบบนี้นะครับ ก็ให้เขาปรับอากาศได้เลยนะครับ กล้องผมไม่โฟกัสนะครับ ซื้อกล้องไม่ยกใจให้ นะครับ <laughs> คุณผู้ชมก็อาจจะรำคาญ อันนี้ก็คือกิ่งที่ผมเสียบแล้วนะครับ แผลเขาก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้เชื่อมเลยนะครับ เชื่อมกันได้ดีเลย กล้องผมไม่โฟกัสนะครับ ก็คือว่าติดนั่นแหละ หลังผ่านไปเดือนนึง ก็เจาะถุงเล็กๆนะครับ เจาะแล้วก็ หลังจากนั้นอีก1สัปดาห์ก็เป็นทั้งหมด37วันก็ฉีกออกทั้งหมดเลย ก็สามารถเป็นกิ่งใหม่ได้นะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้ก็จะพาทุกคนนะครับมา ขยายพันธุ์อีกแบบนึงนะครับนั่นก็คือการชำแบบควบแน่นนะครับ ก็นี่ครับเป็นน้ำแข็งที่เราเตรียมมา ตัวนี้นะครับจะช่วยให้กิ่งพันธุ์นะครับอยู่ได้นานเห็นไหมสมมติเราไปทำเสียบเยอะๆเนี่ยเขาก็แช่กันแบบนี้ครับ ก็จะทำให้กิ่งพันธุ์ยังสดอยู่เห็นไหมครับ ก็สามารถที่จะขยายพันธุ์ต่อไปได้ ทีนี้ถ้าเราจะชำนะครับ แผลก็ยังสดอยู่ ให้เราเปิดปากแผลใหม่อยู่ดีนะครับ นี่นะครับ แบบนี้ก็ถือว่าเสร็จ ตัวนี้นะครับคือตัวที่ผมชำเสร็จแล้วนะครับ ก็ จะชำยากกว่ามะนาวเยอะนะครับชำยากกว่ามะนาวเยอะ ถ้ามะนาวเนี่ยถ้าชำแบบนี้ควบแน่นก็25 วันก็น่าจะได้แล้วนะครับ ตัวนี้น่าจะ 35 วัน ถึงจะเริ่มเห็นผลนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราเตรียมกระถางเล็กหรือว่าแก้วแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วนำดินนะครับผมก็นำดินอยู่ใต้เงาไม้นี่แหละครับ ใต้ต้นมะขามก็ใส่ลงไป แบบนี้ ซึ่งเขาก็จะมีความชื้นอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลย อัดให้แน่นนะครับ ที่สำคัญ ถ้าไม่แน่นก็คือจบเหมือนกัน ให้แน่นๆเลยนะครับ วิธีนี้ก็ไม่จำเป็นต้องรดน้ำนะครับ พอเราจะใช้ถุงครอบนะครับ เป็นการครอบแน่น เห็นไหมครับ ดินดีมากเลยนะครับ ดินใต้ต้นไม้นะครับ แต่ว่าถ้า เขาไม่มีความชื้นมากพอให้เราเติมน้ำนะครับ พอเสร็จแล้วอย่างนี้นะครับ ให้นำ ไม้นะครับ แทงลงไปก่อน นะครับ ประมาณ2/3นะครับของแก้ว หรือว่าถ้ากิ่งพันธุ์เล็กแบบนี้ก็ครึ่งแก้วก็พอนะครับเสียบลงไปแล้วก็อัด แล้วก็บีบที่สำคัญที่สุดก็คือ บีบให้แน่นๆนี่นะครับ ถ้าไม่แน่นเนี่ยกิ่งพันธุ์ไม่ได้ มีรากงอกออกมานะครับ หลังจากนั้นทำยังไงครับ ก็คือจะ ทำการ ใช้ถุงครอบนะครับ เพื่อ ป้องกันให้กิ่งพันธุ์เหี่ยว แล้วก็ใช้ ยางวงนะครับ รัดตรงนี้ไว้ หรือว่าเชือกรัดไว้ก็ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการเสร็จทีนี้มาดูกิ่งพันธุ์ที่เราเคยทำแล้วนะครับ ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวขอให้ดูเลย โอ้กิ่งนี้กระถางแตกนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปยากผมว่า กิ่งนี้แล้วกัน อันนี้น่าจะอยู่ประมาณสัก40 วันแล้วนะครับ โอ้ ผมคิดว่ามีรากแล้วนะ ตอนนี้ยังหารากไม่เจอ โอ้เห็นเจอแล้ว นี่ครับรากเขา เห็นไหมครับ นี่นะครับ ผมจะไม่แกะต่อนะครับ เดี๋ยวต้นพันธุ์ผมเสียหาย มันไม่เหมือนมะนาวนะครับ ตัวนี้ถ้ามะนาวเนี่ยค่อนข้างจะขยายได้ง่าย ตัวนี้ก็ ค่อนข้างจะขยายได้ยากนะครับ แล้วก็ใช้เวลานาน ในการขยาย และกิ่งพันธุ์ก็ยังมีน้อยนะครับ มีแค่ต้นเดียวแค่นั้นนะครับ จะไม่อยากให้สูญเสียนะครับ อาจจะไม่สูญเสียหรอกไม่ตายนะครับ แต่อาจจะชะงักไปช่วงนึง ถ้าเราทำเป็นก็คือถ้าทำเสร็จนี้ก็ต้องรดน้ำอีกอยู่ดีนะครับ ถึงจะยืนชื้นก็ช่างนะครับ ไม่งั้น ก็อาจจะมีโอกาส นะครับ กระทบกระเทือนถึงตายสำหรับคลิปนี้ก็พามาทำนะครับ ประมาณนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ ถ้าเป็นประโยชน์กดแชร์นะครับ ให้เพื่อนๆท่านอื่นลองไปทำดูนะครับ ต้นเรามีมะนาวทุกคนนะครับ ใครไม่มีส้มจี๊ดก็ไปซื้อได้นะครับ ตามร้านหรือว่าขอตัดมากับเพื่อนบ้านหรือว่าเพื่อนๆนะครับ หรือว่า ตามร้านขายต้นไม้เขาก็มีนะครับ ถ้าใครแอบได้ก็แอบ ถ้าใคร แอบไม่ได้ก็อย่าแอบ อย่าแอบดีกว่านะครับ ขอซื้อเขานะครับ ขอไปสักนิดได้ไหมนะครับ ขอได้ไหมเนี่ย 20 บาท 30 บาทเนี่ย ต่อรองกันไปนะครับ อย่าไปแอบเด้อ เป้าเหรียญซื้อๆครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ